และเมื่อวานนี้นะฮะมีโอกาสได้เจอกับหนึ่งนักร้องสาวทาทายังนะฮะนักข่าวก็เลยได้โอกาสนี่แหละถามถึงความสัมพันธ์กับนักแสดงแล้วก็นายแบบหนุ่มนะฮะคุณบุ๊ค สิกขพัฒน์นะฮะหลังจากที่พักหลังเนี่ยมักจะโพสต์ภาพคู่รูปคู่เออภาพคู่กันเนี่ยโชว์โมเมนต์หวานๆด้วยกันบ่อยๆนะฮะจนถูกตั้งคำถามว่า
สิกขพัฒน์อืม
ตกลงความสัมพันธ์ของทั้งคู่เป็นยังไงกันแน่นะฮะซึ่งทาทาก็ยอมรับนะฮะว่าเนี่ยกำลังคุยคุยกันอยู่จริงๆนะฮะจุดเริ่มต้นนี่แหละคือเป็นเพื่อนกันมานานแล้วแหละแต่เพิ่งมาสนิทกันช่วงเดือนธันวาคมที่ผ่านมาพอได้คุยกันอ่ะก็รู้สึกสบายใจแล้วก็ทำให้ตัวเองอ่ะได้หัวเราะเยอะขึ้นนะฮะรู้สึกค่อนข้างแฮปปี้ แต่ไม่อยากจะรีบหรือเร่งอะไรนะฮะอยากจะให้ความสัมพันธ์อ่ะเป็นไปแบบ easy easy นะฮะเขาบอกว่าเนี่ยอยากให้ทุกคนใจเย็นกับเราสองคนหน่อยนะฮะพอโพสต์รูปไปก็มีข่าวว่าเปิดตัวแฟนกันแล้วแล้วก็มีคนเข้ามาแสดงความยินดีกันเยอะจนน่าตกใจนะฮะก็อยากจะให้ใจเย็นกันก่อนยังไม่รีบส่วนสถานะนะฮะก็ยังเป็นคนคุยเป็นเพื่อนที่สนิทกันมากๆในเวลานี้นะฮะนี่ทาทาบอกนะ
นักข่าวถามว่าคาดหวังในความสัมพันธ์ครั้งนี้ขนาดไหนนะฮะทาก็บอกว่าไม่คาดหวังเลยเพราะว่าเพราะฉะนั้นเนี่ยทุกคนก็อย่าเพิ่งคาดหวังอะไรกับเรานะขอให้ใจเย็นๆก่อนขอบคุณที่ทุกคนเนี่ยยินดีด้วยนะฮะ
แต่มันมีอีกหนึ่งกระแสคือกระแสเรื่องความไม่แมนของคุณบุ๊กเนี่ยแหละฮะออกมาก่อนหน้านี้นะฮะ
เออ
ทาทาบอกว่าไงบอกว่าเรื่องแบบนี้มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟอาจจะตอบแทนไม่ได้นะฮะแต่สำหรับตัวเองเนี่ยแหละก็ไม่ได้แคร์อะไรนะเรื่องนี้เลยเพราะมองว่ายุคนี้แล้วสมัยนี้มันอะไรก็ได้มองว่าชีวิตมันสั้นนะฮะคิดว่าถ้าทำอะไรแล้วมีความสุขทำแล้วดีก็ทำแล้วใครที่อยู่กับเราส่งเสริมเราให้ดีเราทำให้เราสบายใจแค่นั้นก็โอเคแล้วนะฮะ
อื มอ่ะไปฟังเสียงทาทากันหน่อยฮะ
ก็ก็คงไม่คุยมั้งคะถ่ายรูปกันเบอร์อย่างนี้ <laughs> ก็ก็คุยกันค่ะคุยกันจริงๆเป็นเพื่อนกันนานแล้วค่ะเป็นเพื่อนกันนานแล้วแล้วก็ เออแต่เพิ่งจะมาสนิทกันน่าจะเดือน ธันวาไหม น่าจะเดือนธันวา
มันคลิกกับคนนี้
เดี๋ยวใจเย็นเห็นไหมเนี่ยข้ามขั้นไปอีกแล้ว คลิกกับคนนี้บ้างอะไรบ้าง
ทำให้มาให้มันสนิทกันเพราะอะไร
เอ่อ คือถ้าว่า สบายใจมั้งคะแล้วก็หัวเราะเยอะขึ้นหัวเราะเยอะขึ้นดีแล้วก็ ก็ดีค่ะอยู่ด้วยกันแล้วก็สบายใจ
เขาทำให้เรามีความสุข
ก็ ทางเขาหวังว่าทางเขาคงทำให้เขามีความสุขมากนะ <laughs> เราจะให้รับมีมีความสุขอยู่คนเดียวก็ไม่ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เป็นว่าคือจริงๆแล้วคือ ในตอนนี้ทารู้สึกว่า ทาอยู่อย่างเงี้ยทาทาค่อนข้าง happy อะค่ะแล้วทาก็ไม่ไม่ได้อยากจะรีบไม่อยากจะเร่งอะไรแล้วก็อยากให้มันเป็นไป easy easy คือในช่วงชีวิตนี้ทาก็รู้สึกว่าเออทาอยู่กับคนนี้เป็นเป็นเพื่อนที่สนิทมากๆตอนนี้ก็สบายใจแล้วก็ เหมือนที่บอกอะค่ะก็มีมีมีแต่เรื่องราวดีๆที่เกิดขึ้นแล้วก็ ก็โอเค เราเราใจเย็นอยู่พวกคุณอย่ารีบเรา <laughs> ตกใจเลยอีกวันโอ้โหกระแสแบบมาแรงมากคิดว่าแบบ เป็นแฟนกันเปิดตัวแล้วโอ้โหมายินดี ทุกอย่างแบบ <laughs> คือเดี๋ยวก่อนเราเราใจเย็นกับเราหน่อย เราก็เพิ่ง เราก็เพิ่งผ่านมา คือถึงแม้ว่ามันจะนานแล้วแต่สองปี มันก็มันก็ต้องใช้เวลาค่ะของทาที่มันจะมันจะแบบไปเริ่มหรือไปอะไรใหม่ฉะนั้นทาไม่ได้ทาไม่ได้รู้สึกว่าทาอยากจะรีบหรือเร่งอะไรตรงนี้แล้วค่ะก็อยากจะใช้เวลาที่มันดีๆอยู่ตรงเนี้ยเออให้มันนานๆเงี้ยค่ะ
เรียกว่าตกใจกับคำยินดี
ตกใจอะค่ะตกใจตกใจตกใจก็ ค่ะ
แล้วถ้าวันนี้จะให้เขียนว่าเป็นอะไรกัน
ความสัมพันธ์ครั้งนี้
ความสัมพันธ์
เรียกว่า
เริ่มคุยกำลังคุยคุยกันแล้ว
น้องสนิท
คงคุยกันแล้วล่ะเนาะเออ อันนี้คงคุยกันแล้ว
เออ
ก็เป็นเพื่อนที่สนิทมากๆจริงๆในเวลานี้แล้วกันค่ะคือก็ก็ก็คุยกันก็ปรึกษากัน กินข้าว แล้วก็บุ๊คเองเขาก็มี healing energy ที่ดีคือเวลาคนอยู่ใกล้ๆเขาจะรู้เลยว่าเขาเป็นคนแบบ พลังงานดีอ่ะพลังงานบวกแล้วก็ แล้วก็เป็นคนใส่ใจคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ ก็ ก็เป็นคนเป็นคนที่ดีคนหนึ่งเป็นเพื่อนที่ดีคนหนึ่งที่ที่ที่ ไม่ค่ะไม่คาดหวังอะไรเลยวันนี้วันพวกคุณนะอยากคาดอยากคาดหวังอะไรกับเรา ใจเย็นๆก่อน
มันมีผลไหมครับกับการที่ชาวเน็ตเขาแบบว่าไปเม้นยินดีกดดันเราแบบว่า
ไม่ค่ะไม่ก็ก็ขอขอขอบคุณนะคะค่ะขอขอบคุณด้วยว่า ก็ก็ดีใจที่ทุกคนยินดีนะคะแล้วก็แล้วก็ แล้วก็ <laughs> นั่นแหละยินดีคือพูดยากจังเวลาต้องมาพูดคนเดียวเนี่ยเนาะ
อย่างตัวบุ๊กเองอะทาอย่างตัวบุ๊กเองเป็นไงบ้างพอมีข่าวมาแล้วอะ
ได้คุยกับบุ๊กไหม
คุยค่ะต้องคุยสิ มันต้องก็ต้องคุยอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็ ก็คิดว่า ปล่อยให้ทุกอย่างเป็นตามธรรมชาติแล้วถ้าว่าเวลาจะเป็นเครื่องพิสูจน์หลายๆอย่างในเรื่องนี้นะคะ แล้วก็ก็ดูกันไปค่ะ
พี่ทาครับ
ทาคิดว่าสำหรับข่าวเรื่องนี้มันเป็นเรื่องเซนซิทีฟนะแล้วก็ทาคิดว่าเรื่องนี้ควรจะไปถามบุ๊กเองมันไม่ใช่มันไม่ใช่พื้นที่ของทาที่ทาจะตอบ แต่ถ้าถามทาแล้วคือสำหรับทาทาไม่ได้แคร์อะไรเรื่องนี้นะคะเลยเพราะว่าทาว่าในยุคนี้สมัยนี้แล้วมันอะไรก็ได้ขอให้ชีวิตมันสั้นนะคะทามองแค่ว่าชีวิตมันสั้นจริงๆแล้วก็ ทาคิดว่าถ้าเราทำอะไรแล้วเรามีความสุขและดีนะคะแล้วก็ใครที่อยู่กับเราส่งเสริมเราให้ดีแล้วก็ เออทำทำให้เราสบายใจอ่ะก็ก็โอเค
อ่ะก็อยู่ในสมัยนี้แล้วนะฮะอย่างคุณทาทาบอกนะฮะก็
อะไรมันก็เกิดขึ้นได้เราก็